สวัสดีครับ LPMC KHELANG CLUB ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่จังหวัดลำปางครับ
สวัสดีเจ้าก็ต้อนรับสู่เมืองลำปางเมืองรถม้าเดินเจอนางเวียงและก็นครเคลางสวัสดีเจ้าก็ต้อนรับสู่เมืองลำปางเมืองรถม้าเดินเจอนางเวียงและก็นครเคลาง
หลักสูตรแหล่งเรียนรู้กาดกองต้า
หลักสูตรแหล่งเรียนรู้กาดกองต้าเป็นยังไงน้า
อ๋อ เป็นการศึกษาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ครู นักเรียน และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ทั้งยังจัดประสบการณ์และเนื้อหาสาระให้กับนักเรียนในท้องถิ่น ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพชีวิตจริงในสังคม วัฒนธรรม และตอบสนองความต้องการของนักเรียนในท้องถิ่น ซึ่งจะสอดแทรกในรายวิชาพื้นฐานนั่นเอง
แล้วการจัดการเรียนการสอนล่ะ เป็นอย่างไร
ในหลักสูตรของเรามีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยจัดการสอนในรูปแบบบูรณาการวิชาพื้นฐานดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรียนรู้เรื่อง ภาษาถิ่น เขียนเรียงความ แต่งคำขวัญ ทำคลิปวิดีโอขับเสภาเชิญชวน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้กาดกองต้า คณิตศาสตร์ เรียนรู้เรื่อง ระบบจำนวน การวัด สถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลและนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับกาดกองต้า วิทยาศาสตร์ เรียนรู้เรื่อง สิ่งมีชีวิต พืช สัตว์ในท้องถิ่น ลักษณะของทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำ และอากาศ
ภาษาอังกฤษ เรียนรู้เรื่อง คำศัพท์ รูปแบบสารต่างๆ เท็กไทล์ ที่เกี่ยวกับท้องถิ่น สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เรียนรู้เรื่อง การดำรงชีวิต วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น เศรษฐกิจ ประวัติความเป็นมา สุขศึกษาและพลศึกษา เรียนรู้เรื่อง การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรท้องถิ่น การออกกำลังกาย
การงานอาชีพและเทคโนโลยี เรียนรู้เรื่อง อาหาร การบริโภค การแต่งกาย การประกอบอาชีพ ศิลปะ เรียนรู้เรื่อง การออกแบบผลิตภัณฑ์ ดนตรีพื้นบ้าน การร้องเพลง ศิลปะและการแสดง แล้วมีสื่อการเรียนการสอนอะไรบ้างล่ะคะ
เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ใกล้ตัวนักเรียน สามารถจับต้องได้ และนำมาบูรณาการได้อย่างหลากหลาย เช่น ป้ายความรู้ ป้ายนิเทศ ป้ายชื่อสินค้า ป้ายโฆษณา ผลิตภัณฑ์ในชุมชน สื่อเทคโนโลยี ดนตรีพื้นบ้าน สถาปัตยกรรมที่มีอยู่อย่างหลากหลายในกาดกองต้า
ถ้าเราเรียนหลักสูตรนี้แล้ว จะมีการวัดและประเมินผลอย่างไรบ้างคะ
แบบที่ 1 เราจะมีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนแบบ KPA ซึ่งเป็นการวัดประเมินความรู้ ทักษะกระบวนการ จากการมอบหมายให้นักเรียนทำใบงาน ชิ้นงานต่างๆ อีกทั้งใช้แบบสังเกตพฤติกรรม เพื่อสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน จากการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม แบบที่ 2 เราจะใช้แบบประเมินความพึงพอใจ ในการประเมินภาพรวมของหลักสูตร จากทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และชุมชน เพื่อนำผลการประเมินไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรต่อไปจ้า
คุณเคยลองมากองต้าหรือยังถ้าหากว่ายังลองมาดูสักครั้งหนึ่ง
อ๋อ หลักสูตรแหล่งเรียนรู้กาดกองต้าเป็นแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ
จะรู้ถึงความยิ่งใหญ่
ขอบคุณสำหรับสาระความรู้ดีๆที่มอบให้นะคะ
มีประเพณีอันงามซึ้งลองมาครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คุณเคยลองมากองต้าหรือเปล่า บอกเล่าเรื่องราวของชาวนครลำปาง เพื่อเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมตราตรึงสถาปัตย์ที่หนึ่งของเมืองลำปางถนนคนเดินตำนานทอดยาวกองตาของเราทั้งเสาร์และวันอาทิตย์ สินค้าพื้นเมืองมากมายของกินของใช้มากมีรวมกันที่นี่อยู่ที่ลำปาง กองตาวันนี้มีของดีเป็นถนนที่เราภาคภูมิใจ คนบ้านไกลบ้านไกลและอยู่แห่งไหนต่างสุขใจเมื่อได้มาเดินชมกาดกองตาถนนคนเดินช่างแสนเพลิดเพลินตอนรับ